Thank mm -hmm. you. คือูอิสกานดากูเตลีครับที่เชี่ยวชาินครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่เราสำเร็จการศึกษาแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้จบสาขาธุรกิจการบินและก็ได้จบในมหาวิทยาลัยศรีภุมินะครับแอบได้ยินมาแว่วๆนะคะว่าพี่เนี่ยต้อเกียรติยมอันดับหนึ่งด้วยอย่างเช่นชี่ย่นเยทยังงถึง้ง่ายเลยครับก็คือเรียนตามแผน แล้วก็ตั้งใจเรียนพบทวนทิ่งตอนสอบนี้ก็ไม่เก็นเกียวไมเพียนเพื่อที่สำคัญเลยนะครับในการพบในเพื่อมหาลัยครับ แล้วพี่มีการวางแผนหลัง็นยังไงครับก็ที่เก่งถ้าไม่มีโควิดนะครับพี่จะไปต่อที่ปีหนังเรียนจภาษาใช่ครับแต่ตอนนี้พี่ก็ได้งานทําแล้วอยู่ฝ่ายวิชาการที่มหาลัยร้อนนี้เองครับใช่ไหมนะคะที่จะเข้าได้ไม่ยากขนาดนี้ถูกต้องแล้วครับเห็นไหมล้วครับว่าอ่าไม่ว่าเราจะจบธุรกิจการเรียนือจะจบอะไรเราก็สามารถทำยังไงมันอยู่ได้ครับ น้องดีใจที่เข้ามาใหม่น้องๆใคนที่สนใจที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับสาขาธุรกิจดนก็อยากให้น้องๆเตรียมตัวด้านภาษาครอบครัวและก็เรียนความรอบตัวให้เยอะๆนะครับี่ขอบคุณมากนะครับยินดีกับพี่ด้วยนะครับ